อันยองค่ะพบกับฮุนโซอีกแล้วนะคะ
ระวังนะ ได้นะ
กับการ รีวิวกระเป๋านอกสถานที่ค่ะ วันนี้จะเป็นแบบว่ากระเป๋าค่อนข้างพิเศษนิดนึงสำหรับทริปทะเลนะคะ เรามี2ใบค่ะ match ใบแรกเป็นของฮุนโซเองนะคะแอนแอนแอน ใบนี้เลยค่ะ ได้มาจากเจเจนะคะจตุจักร
มาบอรี่อันนี้แอมเมส
นี่ค่ะ ดูจากงานถักด้วย ถักเองกับมือนะคะ <laughs> มาดู ความจุของกระเป๋านะคะ ภายใน
บอกด้วยก่อนว่าทำมาจากผักตบชวาผสมหนัง
อันนี้ ทำมาจากผักตบนะคะ ที่ปลูกเอง ดูข้างในจุของแบบว่าวู้วุ่น
บอดา อ๋อบอดา
นะคะ ใบนี้ของฮุนโซ แล้วอีกใบหนึ่งนะคะของ
ยกเลย
ยาย่าค่ะ
ระวังระวังโค้ง
ใบนี้ค่ะ
เป็น Hermes ค่ะ
อันนี้ก็คือ
Hermes Jumbo
เหมือนการย้ายบ้านย่อมๆนะคะ Hermes ของชีค่ะ
จัมโบ้นะ
นี่ค่ะ ใหญ่มาก คุณประโยชน์ของใบนี้นอกจากจะจุของเยอะแล้วนะคะ ก็คือเวลาเรานั่งอย่างเงี้ย บังพุงค่ะ
<laughs>
<laughs> บังมิดเลย ดูตัวล็อกด้วย
เออมีการ present ตัวล็อกนะเปิดข้างในให้ชีดูสิว่ากว้างแค่ไหน
นี่ ด้านในนะคะ นี่ค่ะ
<laughs>
ใส่ของได้เยอะมาก เห็นไหมคะ มาทะเลไม่ควรจะพลาดกระเป๋าสานนะคะ เพราะว่ามันจะเข้ากับบรรยากาศมาก แล้วก็รองเท้าสามจะแมทนะคะ นี่คือเจ้าของกระเป๋าค่ะ ยาย่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
มานั่งชิลลิ่งสุดฤทธิ์นะคะ
ชิลลิ่งนอนเล่นกันนะคะ
เรากำลังมานั่งรอ น้ำทะเลลงนะคะ
ทะเลแหวก
เพื่อจะเดิน ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลแหวกค่ะ เพื่อจะเดินข้ามไปฝั่งด้านนู้นนะคะ ดู เขาบอกประมาณ1ชั่วโมงนะคะ น้ำทะเลจะลดลง เราสามารถเดินเชื่อมไปถึงเกาะฝั่งนู้นได้ค่ะ
มาตรงนี้สิ รีแลกซ์ตรงนี้ได้ เป็นอะไรคัน
แต่ฝั่งที่
นี่เรียนทำไม
คุณโซนั่งอยู่นี้มีสาวๆอยู่แค่ 4 คนนะคะเหมือนเราเป็นเจ้าของเกาะ
แสบตาเหรอฮะทำไมยูไม่ใส่แว่น ไม่ได้เอามาแว่นนะลืม เอ้า เอาแว่นที่ยักษ์คืนไปเมื่อวานนะอ๋อไม่ได้ของเขา
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำทะเลลดแล้วจะอัปเดตอีกทีนึงนะคะ มั่ว